ใครที่เจ็บป่วยง่ายนะคะ ฟังทางนี้ค่ะ วันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับศาสตร์ลายมือนะคะ แต่ก็เป็นศาสตร์ของความเชื่อเช่นกันค่ะนะทุกคน ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ดีๆทำไมเราเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ แบบเจ็บป่วยซะดื้อๆเลยแบบนี้นะคะ ลองสังเกตดูวันนี้บ้านคุณสะอาดหรือเปล่า กระจกส่องหน้าคุณที่บ้านเนี่ยมันใสสะอาดหรือเปล่านะคะ ลองสังเกตดู ถ้าบ้านคุณไม่สะอาดนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเจ็บป่วย คุณหงุดหงิด คุณอารมณ์ไม่ดี คิดอะไรไม่ออกนะคะ คุณลองทำความสะอาดบ้านดูนะคะ โดยเฉพาะกระจกนะคะ ห้องน้ำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เช็ดให้สะอาดเรียบร้อย อย่าให้มีหยักใยอะไรเข้ามาเกาะ เข้ามาเกี่ยว รู้สึกว่าทำให้มันไม่สบายตานะคะ นะ อันนี้ครูโซริก็เขาเรียกว่าเจอกับตัวนะคะทุกคนนะ ก็เลยอยากให้ทุกคนไปลองพิสูจน์ดู ไม่ต้องเชื่อแต่อยากให้ลองนะคะ อาการเจ็บปวดหลังหายไปเลยค่ะนะ ที่แบบว่าตอนแรกเป็นแล้วไม่ทราบสาเหตุนะคะ พอทำความสะอาดเสร็จรู้สึกว่าเฮ้ย มันหายไปได้ยังไงทุกคนนะ อันนี้ลองไปทำดูค่ะทุกคนฝากไว้นะคะ